สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็พบกับช่องของ Somying แล้วนะคะ วันนี้นะคะหญิงก็จะพาท่านผู้ชมทุกคนนะคะ มาเที่ยวที่แก่งใหญ่นะคะ เป็นแหล่งทานน้ำธรรมชาตินะคะ อันนี้นี่อยู่บ้าน มันยังรอนะจ๊ะอยู่วัดแก่งใหญ่ สวยมากนะคะ น้ำก็ใสๆเนาะจ้ะ บริเวณรอบๆนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นวัดนะคะ วัดแก่งใหญ่นะคะ อากาศร้อนๆเนาะจ้ากะแวะมาเล่นได้เนาะจ้ะมาเล่นมาถ่ายรูปนะคะ ท่านผู้ชม น้ำเย็นเย็นจ้า แต่ก็ต้องระวังเนาะจ้ะเพราะว่ามันลื่น มันมีขี้ไคลน้ำเนาะจ้ะตะไคร่น้ำ น้ำไหลแรงคัก จ้าพี่น้องผู้ใดอยู่ไกลเนาะจ้ะก็แนะนำเลยเนาะจ้ะแก่งวัดแก่งใหญ่นะคะ อยู่ที่บ้านยางหล่อนะคะ งามเนาะจ้ะพี่น้องเย็นดีดีเบิ่งแน่สวยมากโควิดเนาะจ้ะก็บ่ค่อยมีคนมาเนาะจ้ะมีแค่เราสี่คนนะคะ สำหรับทางมาเนาะจ้าเขาก็สามารถถาม คนที่อยู่หมู่บ้านนี่เนาะจ้าถามได้เนาะจ้าว่าวัดแกงใหญ่อยู่ไสเนาะจ้าเพิ่นก็จะบอกเราเนาะจ้าว่า อยู่หม้องใดไปทางใดเนาะจ้าเพราะว่าไอ้หนูเช็คใน Google แล้วเนาะจ้ามันบ่ขึ้น map เนาะจ้าพี่น้อง เบิ่งจ้าสวย ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะหญิงก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า บ๊ายบาย